เพราะว่าเรื่องงานที่ผ่านมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา
ขอโอกาสนะ จ้ะขอโอกาส
มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย แก่เทพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติมิตรทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคภันเตสังโฆจานาตุอยังปัตมะภาโคเถระสะภาคุนาติอวาเสสาภาคาอัมภากังภาคุนันตุภิกขุจะสามเณราจาปะหัตถาจายาธาสุขังปริปุญจันตุ ขอกราบนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีอนุโมทนา ที่อยู่ครองคู่ ครบรอบวันแต่งงานนะ เราก็ไม่รู้ว่าอยู่กันมากี่ปีแล้ว การที่คนสองคนมาอยู่ด้วยกันไม่ใช่ของง่ายนะและอยู่ด้วยกัน มาเป็นระยะเวลายาวนาน แต่ละคนมาจากต่างที่ต่างครอบครัวนิสัยใจคอจะให้เหมือนกันเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นแล้วการมาอยู่ร่วมกันเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่มันพอใจไม่พอใจซึ่งกันและกัน อยู่ที่ว่าเราจะทำใจรับข้อเสียของกันและกันได้มากน้อยแค่ไหน เรามีความเสียสละต่อกันแค่ไหน อันนั้นแหละมันเป็นความซึ้งใจ ความซึ้งใจต่อกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นขึ้นอยู่กับบุพเพและกรรมเก่าของเรา มันเป็นเคยเป็นคู่กันมา แม้จะช้าหน่อยไม่ได้เจอกัน ตั้งแต่รุ่นรุ่นเนี่ยนะ รุ่นรุ่นก็เท่าที่รู้มาก็เรียนมาด้วยกัน เรียนสถาบันเดียวกัน แต่ยังไม่ได้อยู่ร่วมกัน มาอยู่ด้วยกันก็ก็เกือบจะบั้นปลายชีวิตแล้วนั่นแหละ ก็เลยได้มาช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะ เราจะไม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วมาทำความดีแบบนี้ การอยู่ด้วยกันแล้วพากันมาทำความดีอย่างนี้นี่คือเป็นการสนับสนุนซึ่งกันและกัน เขาเรียกคู่คู่บุญคู่บุญคู่บุญคู่บารมี มาเจอกันมาอยู่ด้วยกันแล้วมาสร้างความดี สร้างบุญบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะว่าเราเรามีเวลาอยู่ในโลกนี้มันเวลามันจำกัด เราก็เหมือนกับเล่นละครโรงใหญ่ นี่มันก็ใกล้จะถึงบทสุดท้ายแล้วจบจะจบบทจะจบละครเรื่องนี้แล้ว พอจบแล้วมันก็ต้องแยกย้ายกันไปแล้วก็บทบาทต่างๆที่เราเคยมีมาตั้งแต่ต้น ใครเล่นเป็นตัวอะไรตัวอะไรนั้น ก็คือจบทั้งสิ้นเลย ไปเริ่มกัน เริ่มกันใหม่ ก็คือละครเรื่องใหม่นั่นเอง ซึ่งละครเรื่องใหม่เราจะได้รับบทเป็นอะไรนั้น ขึ้นอยู่กับ สิ่งที่เรากระทำในภพชาตินี้ นั่นนั่นเป็นเหตุ เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เราจะต้องมาสะสมเรื่องบุญกุศลเรื่องความดีงาม เพราะเราเชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว บาปบุญมีจริง นรกสวรรค์มีจริงนะ นิพพานมีจริง ทำความดีต้องได้ขึ้นข้างบนขึ้นที่สูงเย็นสบายมีความสุขเป็นเรื่องของบุญ ทำความไม่ดีคือความชั่ว มันจะต้องตกลงที่ต่ำคืออบายภูมิ ซึ่งมีแต่ความทุกข์ทรมานทั้งสิ้น ฉะนั้นแล้วเราเมื่อเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วเราก็ดำเนินดำเนินตามคำสอนของท่าน ยากบ้างง่ายบ้างก็ตามแต่กำลังของแต่ละคนแต่ก็ทำมีกำลังทำทางด้านไหนทำมีกำลังทางทานก็ทำทางทาน มีกำลังมากกว่านั้นก็รักษาศีลไป มันจะเป็นลำดับลำดับไป มีกำลังมากกว่านั้นก็ขึ้นถึงขึ้นถึงเรื่องของจิตแล้วจิตตภาวนา เริ่มเริ่มมีการภาวนา นี่ภาวนาเป็นเป็นเป็นบุญระดับสูงซึ่งซึ่งก็ไม่ง่ายไม่ง่ายแต่ไม่ยากสำหรับผู้ที่มีบุญเพียงพอ เพราะนั้นเราต้องเริ่มสะสมไปตั้งแต่น้อยไปหามากนะบางคนจะอยู่ๆจะไปกระโดดคว้ายอดเอาหลวงปู่ท่านบอกเดี๋ยวก็ตกลงมาตายนะ เออโรงเรียนอนุบาลยังไม่ได้เรียนประถมยังไม่เรียนอยู่ๆโดดไปเรียนมหาลัยมันจะได้เรื่องเหรอ ไอ้สมมุติคิดเอามันก็ได้ ไอ้ของพวกนี้มันเป็นเรื่องของการสะสมสั่งสมไม่ใช่ว่าอยากได้ก็จะได้อย่างนั้นจะโดดคว้ายอดเอาเลยโดยไม่ต้อง ไม่ต้องเริ่มจากฐานไป ตรงนี้เราก็ต้องใช้วิจารณญาณของตัวตัวเราว่า อะไรที่มัน มันเป็นเหตุที่มันสมควรกับความเหมาะสม เดี๋ยวนี้มันมีทั้งของจริงของปลอมอะไรเต็มไปหมดเลย ก็ต้องดูเอาเลือกเอาแต่ถ้าเกิดเรามีบุญเพียงพอแล้วเราจะต้องเจอของดีให้เรามั่นใจในบุญกุศลเรา ทำดีมันต้องเจอของดีทำบุญพอต้องเจอคนดีต้องเจอพระที่ดีจะเป็นอย่างนั้น มันเป็นเหตุของกรรมสร้างกันมาเป็นสายบุญสายกรรม ทางทางที่เราเห็นว่าดังๆโด่งดังบางทีก็ ก็กลายเป็นของปลอมไม่ได้เขาก็มีมีบุญบารมีของเขาเป็นสายธรรมของเขาก็มีบริษัทบริวารของเขาไป เราก็ดูดูเอาเราเชื่อมั่นใครเราเชื่อมั่นหลวงปู่เพราะเราสร้างสร้างบารมีกันมากับหลวงปู่สายทางของหลวงปู่ฉะนั้นแล้วถ้ายังไม่จบภพสิ้นชาติยังต้องดำเนินกันต่อไปในภพหน้าชาติหน้าเราก็จะต้องได้พบเจอกันอีกและการพบเจอกันอีกเราเคยเกื้อกูลกันไว้ข้างหน้าเราก็จะเกื้อกูลกันต่อไปอีก ตรงนี้เราเป็นเรื่องของกรรม เราให้เชื่อบทเนี่ยผลของกรรมไว้แล้วก็รักษากันเอาไว้ให้มั่นคงเพราะว่าเวลามันเหลือน้อยเต็มทีนับถอยหลังกันทุกคนนะ ยิ่งเป็นโรคเป็นภัยยิ่งนี่แหละเขาเรียกมรณะภัยเริ่มมาอยู่ตรงหน้าใกล้เข้ามาเต็มที่แล้วเต็มที่แล้ว เนี่ยอาจารย์สุชาติเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงไอแล้วเห็นไหมล่ะเพราะท่านจากโลกนี้ไปแล้ว หมดแล้วหมดเสียงไอเสียง ต้องเพราะนั้นต้องบริหารปอดนะเจ็บป่วยก่อนจะตายเรา เราไปอยู่ข้างๆเตียงท่านนะ ท่านก็อยากจะสั่งเสียอะไรก็ไม่รู้แต่พูดไม่ได้นะเพราะว่ามีสายยางอะไรทิ่มอยู่ในคอเต็มไปหมดเลยพูดก็ไม่ได้ท่านพยายามจะลุกเราก็บอกว่าอย่าอย่าอย่าลุกมาเอาละผมเข้าใจท่านกังวลเรื่องอะไรให้วางเสีย ให้วางเถอะไม่ต้องเป็นห่วง ท่านกังวลเรื่องเรื่องเรื่อง กลัวจะเวลาท่านจากโลกนี้ไปท่านจะ สร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่อยู่ข้างหลัง ตามพินัยกรรมที่ท่านท่านเขียนเอาไว้นะท่าน สละหมดเลยนะ สละร่างกายอวัยวะทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันไม่ได้เป็นไปตามที่ท่านต้องการเพราะว่าทางทางนู้นเขาไม่ได้รับร่างกายท่านก็เลยจำเป็นจะต้อง เอาเอาร่างกลับมาทำพิธีที่วัด ที่วัดจนเดี๋ยวนี้เนี่ยเผาออกมาแล้วเป็นกระดูกก็ไปฝังอยู่ใต้ต้นโพ ใต้ต้นโพเพราะว่าลูกศิษย์หลวงปู่แต่ละคนเนี่ยหลวงปู่ท่านจะแนะนำแบบนี้เพราะว่า ไม่แล้วไม่แล้วกันเผาแล้วไม่แล้วกัน อืมไม่งั้นถ้าลอยไปเอาแล้วไปหมดไปคนนั้นหายไปแล้วไม่มีแล้วคราวนี้ความระลึกถึงเนี่ยมันน้อยลงแล้ว แต่ถ้าเอากระดูกมาฝังที่ต้นโพเนี่ยมันยังระลึกถึงเอานี่ครบรอบวันเกิดครบรอบวันตายกระดูกอยู่ที่นี่เออเราไปทำบุญให้ญาติพี่น้องกันเถอะเนี่ยตรงนี้เป็นอุบายเป็นอุบายอย่างหนึ่งเพื่อให้เราเกิดบุญกุศลแล้วก็ส่งบุญกุศลไปให้กับผู้ที่วายชน ลูกศิษย์ท่านก็เพื่อนท่านหลายคนก็มาฝังที่ตรงนี้แหละเพื่อให้ญาติได้ระลึกถึงมันเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที คล้ายๆกับคนจีนที่เขามีงานเชงเม้งนะตรงนี้เป็นเป็นเรื่องที่ดีมาก ในในเรื่องของพุทธศาสนาว่าเป็นความกตัญญูกตเวทีและผู้ที่ทำหรือดำเนินตามรอยเนี้ย ไม่มีทางตกต่ำถือว่าผู้นี้เป็นผู้มีความกตัญญูไม่มีความคำว่าตกต่ำ เนี่ยเราควรจะจะรู้ไว้ว่าไอ้ความกตัญญูกตเวทีนะ พระพุทธเจ้าสรรเสริญว่าเป็นคนเป็นบุคคลที่หายากในโลก ฉะนั้นแล้วใครที่มีบุญคุณต่อเราให้จำไว้ให้ดีมีโอกาสให้ตอบแทนเขา เอาวันนี้พอแค่นี้นะรับพร
สาธุ
มันขออนุญาตให้พร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังรัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสา ดุขโรคาพยาเวราโสกาสตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชัยสิทธิทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาสัตวัสสะจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเดวตาสัมมาพุทธานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเดวตาสัมมาธัมมานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเดวตาสัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ถวายน้ำ เนี่ยท่านก็เรียนมันม่วง ฉันไม่ไหว
เอาไปให้มันแก่
เดี๋ยวไปได้มีชีวิตใหม่แล้วไม่ทำแล้ว
ทำไมเขาถ่ายรูปสวย
อุ้ย ไอตัวนั้นยังอยู่เนี่ยมั้งกะ เดี๋ยวไปทั้งถุง
เอาไปจ้าปลาช่อนจ๋าปลาช่อนไปนะคะ
<laughs> โอ้ย ปล่อยหลายชีวิตนะเนี่ย
เอาไปกันเด้อ
อุ้ย ไอ้นี่เดตมอเล่ไปดูกันทำไม
ไปกันเด้อจ้ามา
มัน
จ้า
คล้ายๆว่ามันหมดแรง
น้ำจ้า
ไปแล้วไปแล้วเหรอพี่เอ ไปแล้วหนู พอเห็นปล่อยแล้วไม่ใกล้ๆเพื่อนรอ
รอ อ้าวกบไปแข่งขันแล้วไปที่ไหนอะ ไปแล้วเหรอ เอาอาจารย์อาจารย์ไม่ออกจากถุงแล้วปลาจะไปไงล่ะคะท่าน ตายแล้วอันนี้คุณจะออกปล่อยหรือยังไง นั่นนะ แล้วของไปอีกแล้วอาจารย์พูดมาเทใส่ที่อีกแล้วไปจ้าไปจ้าปลอดภัยปลอดภัย ปลาแข็งแรงไง
<laughs> อ่า ปล่อยหลายชีวิตเลย
อ้าว อ้าว ตังในซองไม่หยิบมาอีกที่ปลาชื่ออะไรนะขนมปัง เดี๋ยวไป สาธุนะคะ
สาธุ
สาธุ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสาธุ จ้าขอบคุณค่ะหนู เขามาทุกครั้งทุกรายการ น่ารัก น่ารักมาก ป้านั้นของเท้าเปียก ปลาหมอไปแล้ว ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เขาเขาคงยังแบบว่ามันยังไม่หนัก อ๋อ พอพระบอกให้ไปถึงไปสาธุพระบอกให้ไปถึงไปมาคอยอ๋อมารับพรจากพระ มารับพรจากพระค่ะไปแล้ว
มาแล้ว อืม